สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 นะคะ วันเสาร์หลายๆท่านหยุดงาน หลายท่านยังต้องทำงาน ยังต้องทำมาหากินนะ ก็ยังมีเรื่องการงานการเงินมาให้ได้รับชมกันนะคะ ความรักกับสุขภาพด้วย มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ เราสามารถจะนำไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆได้ด้วยค่ะ สีมงคลวันเสาร์นี้ค่ะ ใครต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช้สีชมพูเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ ใครต้องการเสริมดวงเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จใช้ดำหรือน้ำตาลนะยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ เงินเงินทองทองใช้ฟ้ากับน้ำเงินเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียวนะคะสำหรับวันเสาร์นี้ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ